โอเค วันนี้เราจะมาดูกันนะว่าขนมถุงอันไหนเรากินไม่ได้นะครับ โอเคไหมครับ
ฉันแฮกกินไม่ได้
อันไหน
อันนี้กินไม่ได้แน็ก
อันนี้เหรอสแน็คแจ็คแบบนี้เหรอนี่เนี่ยดูก่อนสแน็คแจ็คแบบนี้กินไม่ได้ใช่ไหมลูก
นี้กินได้ไหม อันนี้แกะ
อันนี้กินได้ไหม
กินได้ไหม
อันนี้กินได้ไหม
ได้ ได้
ได้ อันนี้กินได้ไหม
ไม่
อันนี้กินได้ไหมครับ
ได้
อันนี้กินได้ไหม
ไม่ได้
กินได้ อันนี้กินได้ อันนี้ล่ะเลกินได้ไหม เลกินได้ไหม
ได้
ได้ เลอันนี้ล่ะกินได้ไหมครับ
กินได้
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 แจ็คอันนี้ล่ะกินได้ไหม
กินได้
กินได้ อันนี้ล่ะ อันนี้ขนมอะไรแคมปัส
ชอ บการกระเล็ดกินได้
แคมปัสกินได้ไหม
แค่ ปักกินได้จะไปกินแมน
โอ้กินได้ ใช่ใช่ อันนี้ล่ะสแน็คแจ็คกินได้ไหม
ไม่ได้
เออ แบบนี้กินไม่ได้ โอเคนะจำไว้นะ แบบนี้กินไม่ได้
ไม่ได้
โอเค โอเค บ๊ายบาย
เบ๊ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันนะ
อืม
เจอกัน